สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้งนะครับโปรแกรม LINE นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Windows สิบ นะครับ Windows สิบ เนี่ยติดตั้งอย่างไรนะครับ มีคนสงสัยมานะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ เข้าไปที่ปุ่ม Start นะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ Start นะครับ ค้นหานะครับตรงช่องของโปรแกรมนะครับ ตรงช่องนี้นะ คือค้นหาคำว่า Microsoft Store นะครับ ซึ่งนะครับ Microsoft Store เปรียบเหมือนอะไรนะครับ Microsoft Store เปรียบเหมือนร้านค้าที่ขายแอปของ Windows นะครับ ในแอปทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ใน Windows เวอร์ชันสิบ นะครับ Windows สิบ นี้นะครับ คุณอยากได้โปรแกรมอะไรนะครับ คุณอยากหาซื้อโปรแกรมอะไร คุณสามารถดาวน์โหลดได้จากในตัวของ Microsoft Store ได้เลยนะครับ อ่ะ เราเจอแล้วนะครับ LINE นะครับ คลิกที่ LINE นะครับ นี่ผมขยายมันเมื่อกี้นะฮะ ผมขยายมันขึ้นมานะครับ คุณเห็นไหมว่ามันจะมีคำว่า get นะครับ กดที่คำว่า get ได้เลยนะครับ คลิกไปเลยนะครับ แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าคุณมีอีเมลนะครับของ Windows Live นะครับ Hotmail นะครับ Outlook ที่เป็นของ Microsoft เนี่ย คุณสามารถ sign in เพื่อล็อกอินรหัสผ่านอีเมลของ Microsoft ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ให้กด no thanks นะครับ ผมกด no thanks ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่าเขาก็จะขึ้นเห็นไหมฮะว่าเขาก็จะดาวน์โหลดนะครับว่า your own this app นะครับ ก็จะขึ้น start download นะครับ ก็ขึ้น start download นะ ถ้าคุณมีนะครับอีเมลนะครับ หรือว่า Account ของทาง Microsoft เนี่ย พูดง่ายๆว่าเป็นอีเมลเนาะของ Microsoft นะครับ Windows Live นะครับ Outlook นะครับ หรือว่า Hotmail นะ คุณสามารถล็อกอินนะครับ เพื่อให้เครื่องนี้นั้นนะครับจำว่าแอปที่คุณใช้เนี่ยคือแอปอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เวลาคุณเปลี่ยนเครื่องเนี่ยแค่ล็อกอิน Hotmail นะครับ Windows Live นะครับ กับรหัสผ่านคุณก็จะได้โปรแกรมที่คุณเคยใช้งานนั่นเองนะครับ รวมถึงลิขสิทธิ์ที่คุณซื้อด้วยนะครับ อันนี้รอโหลดไปนะครับ ไฟล์นะครับของ LINE จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสอง เมกนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันโหลดอยู่นะครับ เห็นเลขหนึ่งนี้ไหมฮะ ลูกศรดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดคือดาวน์โหลดลงมานะ คือตัวนี้นะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้นะครับมีโปรแกรมอะไรดาวน์โหลดอยู่นะครับ โปรแกรมทั้งหมดของเครื่องของเรานะครับ ด้านล่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะเห็นว่านะครับเขาดาวน์โหลดมาอยู่นะนี่นะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นการติดตั้งง่ายๆนะครับ ในการติดตั้ง LINE นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเข้าไปหน้าเว็บเนาะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากหน้าเว็บนะครับ แค่มาเข้า Microsoft Store เท่านั้นนะครับ อยากได้โปรแกรมอะไรคุณก็เลือกได้เลยที่มันฟรีนะครับ หรือว่าที่เสียเงินเนี่ยก็เสียผ่านบัตรเครดิตนะครับ บัตรออนไลน์ต่างๆนะครับ V-Card ของ True Money ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ปิดเลยนะครับ